สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนลบไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์ของทุกคนกันนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กดปุ่ม Windows แล้วกดปุ่มตัว R พร้อมกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ให้พิมพ์ไป P R E F E T C S อันนี้กด continue แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไฟล์มา นี่ครับ ไฟล์ขยะทั้งหมดลากเข้าไปใน เออลากเข้าไปในถังในถังขยะเลยนะครับ นี่แค่นี้ อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่ลบไม่ได้ มันลบไม่ได้หรือมันมาใหม่ไม่รู้ แล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ T E M P แล้วก็เปอร์เซ็นต์ กด enter ลากไปไว้ในถังขยะเหมือนกัน แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง ไม่ต้องพิมพ์เปอร์เซ็นต์นะครับ พิมพ์ T E M P แค่นี้ ก็ลบได้เหมือนกัน อันนี้ก็กด cancel เลย